ออกไปสู่โลกกว้างใหญ่มาเถอะมามาด้วยกัน เปิดโลกใบใหม่ที่มีเธอและมีฉัน โลกใบนี้จะมีอะไรรอให้เราได้เจอ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันนะครับทุกๆสัปดาห์นะครับกับ Weekend เจอนี่ และผมบุรินทร์ เหมทัตนะครับ ซึ่งเราจะรวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับทางด้านความยั่งยืน หรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อม สิทธิมนุษยชนนะครับหรืออะไรก็ตามนะครับที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนนะครับ แล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับ Sustainable Development Goals ของทาง ยู เอ็น ที่เขาได้มีการประกาศออกมาทั้ง สิบเจ็ด ข้ออะไรที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีความเคลื่อนไหวในแต่ละสัปดาห์ก็จะนำมาเล่าให้คุณได้ฟังกันนะครับใน Weekend เจอนี่ นั่นเองนะครับ และเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ห้า มิถุนายนนั้นก็ถือว่าเป็นวันสำคัญของสิ่งแวดล้อมอีกวันหนึ่งโดยชื่อตรงๆเลยนะครับ ก็คือเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกนะครับ มีชื่อภาษาอังกฤษว่า World Environment Day นะครับ และก็วันวันนี้เนี่ยแน่นอนนะครับว่าได้รับประกาศนะครับอย่างเป็นทางการจากองค์การสหประชาชาตินะครับ เนื่องที่จากว่าโลกของเรานี้ทุกๆวันเนี่ยก็ได้รับผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งสถานการณ์เนี่ยก็จะเลวร้ายลงในทุกๆวันนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะให้ทุกๆคนบนโลกใบนี้เนี่ยได้ตระหนักแล้วก็ได้ตื่นตัวนะครับในเรื่องของวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ของเราก็เลยมีการจัดตั้งวันสิ่งแวดล้อมโลก World Environment Day อย่างเป็นทางการขึ้นมานั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวคราวความเคลื่อนไหวในวันนี้เราก็จะมาเริ่มกันที่ข่าวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมกันนะครับ โดยเป็นข่าวคราวที่เป็นโครงการที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเรานี่เองนะครับ แล้วก็เป็นโครงการใหม่ที่มีชื่อว่ามือวิเศษคูณวนนะครับ โดยกลุ่มที่มีชื่อว่า พี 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 Plastics ซึ่งก็ถือว่าเป็นการรวมตัวกันนะครับของอุตสาหกรรมพลาสติก ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการสภาอุตสาหกรรมเองนะครับ ก็ได้มีการรวมตัวกันเพื่อที่จะรณรงค์การใช้พลาสติกอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งโครงการนี้ก็ได้มีการร่วมมือกับวนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโครงการนะครับ เอ่อ เพื่อที่จะทำกิจกรรมเพื่อสังคมของบริษัท ที พี บี ไอ ซึ่งก็เป็นบริษัทที่ผลิตถุงพลาสติกนั่นเองนะครับ โครงการนี้เขาทำอะไรบ้างนะครับ มือวิเศษคูณวนนี้นะครับ เขาจะมีการ จัดตั้งถังที่มีชื่อว่าถังวนถุงนะครับ ไว้ตามจุดต่างๆนะครับ ในกรุงเทพและปริมณฑลเพื่อที่จะรับถุงพลาสติกที่ใช้แล้ว หรือบรรจุภัณฑ์พลาสติกที่ใช้แล้วเนี่ยจำนวน สิบสอง ชนิด ได้แก่ ถุงหูหิ้ว ถุงช้อปปิ้ง ฟิล์มหุ้มแพ็คขวดน้ำ พลาสติกแพ็คกล่องนม พลาสติกกันกระแทก ถุงขนมปัง ถุงซิปล็อก ซองยา ถุงน้ำตาลทราย ถุงน้ำแข็ง ซองไปรษณีย์พลาสติก และถุงผักผลไม้นั่นเองนะครับ ก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยถุงที่เกี่ยวข้องกับพลาสติกที่มีพลาสติกเจือปนทั้งหมดเลยนี่คุณก็สามารถที่จะนำมาใส่ถังวนถุงได้นะครับโดยจะมีการจัดตั้งจำนวนประมาณสามร้อยจุดนะครับทั่วกรุงเทพและปริมณฑลโดยมีการเริ่มตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นตรงกับวันสิ่งแวดล้อมโลกพอดีนะครับโดยเป้าหมายเขาตั้งเป้าไว้ว่าการตั้งถังวนถุงนี้เนี่ยจะสามารถช่วยลดจำนวนขยะพลาสติกและจะเป็นการนำเอาขยะพลาสติกกลับมาให้เกิดประโยชน์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถังวนถุงนี้ก็ถือว่าจะเป็นถังที่จะสามารถที่จะทำให้พลาสติกเนี่ยหมุนเวียนอยู่ในระบบนะครับแล้วก็ออกไปสู่สิ่งแวดล้อมได้น้อยลงด้วยนะครับนอกจากนั้นทุกๆหนึ่งกิโลกรัมนะครับของพลาสติกที่คุณใส่เอาไว้ในถังวนถุงนี้นะครับจะถูกนำไปรีไซเคิลแล้วก็บริจาคให้กับศูนย์ช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากอีกต่างหากด้วยนะครับโดยจะนำไปใช้ประโยชน์ต่างๆในโครงการนะครับและก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีแล้วก็จะทำให้ขยะของเราเนี่ยลดน้อยลงนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นใครที่มีถุงหรือบรรจุภัณฑ์พลาสติกอยู่ที่บ้านก็เตรียมรวบรวมแล้วก็นำไปใส่ในถังวนถุงได้เลยนะครับ ข่าวต่อมานะครับนอกจากเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเชื่อว่าหลายๆคนต้องติดตามข่าวนี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนแล้วก็ความเท่าเทียมกันนะครับเห็นได้ชัดเจนมากๆนั่นก็คือเรื่องของนายจอร์จ ฟลอยด์นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นชายผิวสีชาวอเมริกันวัย สี่สิบหก ปีที่เสียชีวิตจากการโดนตำรวจผิวขาวใช้เข่ากดที่หลังคอเป็นเวลา แปด นาที สี่สิบหก วินาทีจนในที่สุดเขาหมดสติและเสียชีวิตในโรงพยาบาลในเวลาต่อมา เรื่องนี้นะครับก็ได้ปลุกกระแส แฮชแท็ก นะครับหลายๆคนก็ได้มีการติด แฮชแท็ก ในโซเชียลมีเดียของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แฮชแท็ก Black Lives Matter นั่นเองนะครับแล้วก็ดูสถานการณ์ในขณะนี้เนี่ยก็ดูว่ามันไม่ได้จะหยุดง่ายๆนะครับเพราะว่าการประท้วงนั้นต้องบอกว่าเป็นการประท้วงเลยนะครับไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในอเมริกานะครับที่ผู้คนต่างออกมารวมตัวกันนะครับเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับจอร์จ ฟลอยด์ที่ต้องจากโลกนี้ไปเพราะว่าปัญหาความไม่เท่าเทียมนั่นเองนะครับแต่กระแสเนี่ยมันเริ่มบานปลายไปทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นในยุโรปไอร์แลนด์อิตาลีอังกฤษเดนมาร์กนิวซีแลนด์แคนาดาเยอรมนีโปแลนด์กรีกเนเธอร์แลนด์หรือตะวันออกกลางอย่างอิหร่านก็ตามนะครับก็มีผู้ประท้วงจำนวนนับพันคนเลยนะครับไปถือป้ายประท้วงหน้าสถานทูตสหรัฐและร้องตะโกนว่า I can't breathe นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นวลีสำคัญเป็นคำพูดของจอร์จ ฟลอยด์ก่อนที่จะสิ้นลมนั่นเองนะครับ จากเหตุการณ์นี้ก็เลยทำให้ เหล่าบรรดาคนดังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงหรือนักกีฬาทั่วโลกหรือเซเลบทั่วโลกเนี่ยต่างออกมาแสดงท่าทีเกี่ยวกับการกระทำของตำรวจผิวขาวรายนี้มากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเจมี่ฟ็อกซ์ อาริอานาแกรนเดนะครับฮาลซี่ ทิโมธีชาลาเมตนะครับ คามิล่าคาเบโย ชอนเมนเดส แมชชินกันเคลลี่ ปาริสแจ็กสัน ลูกสาวของไมเคิลแจ็กสันนะครับ เอเลนเพจ เทสซาทอมสันนะครับ แล้วก็นิกแคนนอนนะครับ รวมไปถึงดาราหนุ่มจากซีรีส์ The Vampire Diaries นะครับ เคนดริกแซมสัน ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยถือว่ามีท่าทีที่ชัดเจนโดยไปร่วมชุมนุมแล้วก็ไลฟ์ผ่าน ไอ จี ของตัวเอง และนอกจากนั้นแล้วเขายังถูกยิงด้วยกระสุนยางแบบจ่อนะครับถึง เจ็ด นัดด้วยกัน ไม่รวมที่ถูกตำรวจเนี่ยใช้กระบองตีหลายต่อหลายครั้งจนจนต้องไปเย็บแผลหลายต่อหลายแห่งในร่างกายของเขาเองนะครับนอกจากดาราหนุ่มจาก The Vampire Diaries แล้วนะครับ ก็ยังมีดารารุ่นใหญ่อย่างจอห์นคูแซกเองเนี่ยก็ถูกตำรวจตรงเข้ามาขับไล่และเอากระบองทุบที่จักรยานของเขาระหว่างที่เขาบันทึกภาพเหตุการณ์ประท้วงอีกต่างหากด้วย ทางด้านจาเนลโมเน่นะครับดาราศิลปินสาวคนดังเนี่ยก็ถือว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงอีกหนึ่งคนสำคัญนะครับในการที่จะรณรงค์ระดมทุนเพื่อที่จะใช้เป็นหลักทรัพย์ประกันตัวเหล่าผู้ประท้วงที่ถูกควบคุมโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเองนะครับและคริสซี่เทเกนนะครับนางแบบลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ภรรยาของจอห์นลีเจนนั้นก็ได้ร่วมสมทบทุนในโครงการนี้แล้วนะครับ สองแสน ดอลลาร์หรือประมาณ หกจุดสาม ล้านบาท หกล้านสามแสนบาทราวๆนั้นนะครับและก็ยังมีเซเลบคนอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นมาดอนน่า บิยอนเซ่ เลดี้กาก้า ริฮันน่า นิกกี้มินาจ เจนนิเฟอร์โลเปส เซลินดิออน คิมคาเดเชียน อเดล และนักแสดงและศิลปินอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ร่วมแสดงท่าทีไว้อาลัยแล้วก็ร่วมรณรงค์ในเรื่องของความไม่เท่าเทียมกันนะครับผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองไม่ว่าจะเป็น ไอ จี หรือ Twitter หรือ Facebook ก็ตามนะครับ นอกจากนั้น Beauty Brand หลายต่อหลายแบรนด์นั้นก็ออกมาร่วมสนับสนุนด้วยเช่นเดียวกันนะครับพร้อมบริจาคเงินเข้าช่วยเหลือองค์กรที่มีส่วนเกี่ยวข้อง อย่างเช่น Fenty Beauty ของ Rihanna นะครับก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ให้ความสำคัญกับคนผิวสีมากอยู่แล้วนะครับมาถึงเหตุการณ์นี้ทางแบรนด์ Fenty Beauty นั้นก็ร่วมโพสต์ภาพพื้นดำหรือ Black Out ไปเมื่อวันที่ สอง มิถุนายนที่ผ่านมาลงใน ไอ จี ของแบรนด์ด้วยและนอกจากนั้นนะครับอย่าง แม็ก Cosmetics ชื่อดังมากที่หลายๆคนใช้อยู่ตอนนี้นะครับก็โพสต์ Black Out ก็คือพื้นดำไปเช่นเดียวกันส่วน Maybelline นั้นก็ร่วมสนับสนุนความเท่าเทียมโดยบริจาคเงินสนับสนุนให้กับองค์กร เอ็น เอ เอ ซี พี นะครับแล้วก็แบรนด์ เอ็น วาย เอ็กซ์ Cosmetics ที่สนับสนุนชาวผิวสีจะออกเพิ่มเฉดผลิตภัณฑ์ให้ครอบคลุมโทนผิวสีเข้มมากยิ่งขึ้นและก็นอกจากนั้นนะครับยังมีอีกหลายต่อหลายแบรนด์นะครับสมทบทุนโดยการบริจาคเงินให้องค์กรที่เกี่ยวข้องมากมายเลยทีเดียว นอกจาก beauty brand ต่างๆ แล้วเนี่ยแบรนด์องค์กรธุรกิจขนาดใหญ่อย่าง Nike หลายๆคนก็คงจะได้เห็นแคมเปญของ Nike เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าของสโลแกน just do it มาเที่ยวนี้เขาบอกว่า for once don't do it นะครับอย่าทำเลยนะครับ อย่างน้อยก็ครั้งนี้แหละ เพื่อเป็นการเรียกร้องให้คนตื่นตัว ไม่นิ่งดูดายกับเรื่องนี้ พร้อมกระตุ้นให้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความเปลี่ยนแปลงนะครับ รวมไปถึงธุรกิจค่ายเพลง รวมศิลปินเพลงหลายต่อหลายคน หลายต่อหลายค่าย ไม่ว่าจะเป็น Rolling Stone Quincy Jones Billie Eilish Radiohead และ Gorillaz เองเนี่ยก็ตัดสินใจหยุดปล่อยเพลงและก็พักการเคลื่อนไหวเพื่อไว้อาลัยให้จอร์จนะครับ ผ่าน Hashtag The show must be paused ก็คือก็ควรจะหยุดเพื่อที่จะฟังเสียงของสิทธิมนุษยชนด้วย รวมไปถึงค่ายเพลงที่ผมบอกไปแล้วไม่ว่าจะเป็น Def Jam Recordings Interscope Sony Music Columbia Records แล้วก็ค่ายเพลงอื่นๆ อีกมากมายก็ร่วมรณรงค์ในครั้งนี้เช่นเดียวกัน มาที่วงการกีฬากันบ้างนะครับ นักกีฬาหลายๆคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นด้วย ไม่ว่าจะเป็นไมเคิลจอร์แดนเองเนี่ยถือว่าเป็นตำนานนักบาสเกตบอลชาวอเมริกันนะครับ ก็ร่วมแสดงความไว้อาลัยต่อครอบครัวของจอร์จฟลอยด์พร้อมวิงวอนพร้อมกับวิงวอนนะครับให้หยุดพฤติกรรมการเหยียดชนชั้นและสีผิวที่ฝังรากอยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาเป็นเวลานานมากแล้ว แล้วก็ยังมีอยู่ในปัจจุบันนี้จนทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา กลุ่มนักฟุตบอลบุนเดสลีกาลีกของเยอรมนีนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับใช้พื้นที่ในการแข่งขันทวงหาความเป็นธรรมให้กับจอร์จฟลอยด์ โดยผู้เล่นจำนวนหนึ่งนะครับสวมสายรัดแขนสีขาวที่มีข้อความสีดำเขียนด้วยลายมือว่า Justice for George Floyd นะครับจาดอนซันโซนะครับดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษนั้นนะครับแล้วก็รวมไปถึงอัชราฟฮาคิมีนะครับแบ็กจอมลุยเชื้อสายโมร็อกโกนั้นก็เปิดเสื้อด้านในออกมาเพื่อโชว์ข้อความนะครับบนเสื้อตัวในว่า Justice for George Floyd เช่นเดียวกัน รวมไปถึงฟลอยด์เมเวเทอร์นะครับนักมวยชื่อดังชาวอเมริกันเจ้าของแชมป์โลก ห้า สมัยก็ได้ออกมาประกาศนะครับว่าจะช่วยเหลือเงินค่าใช้จ่ายทั้งหมดในงานศพของจอร์จฟลอยด์อีกต่างหากด้วย นอกจากฝั่งยุโรปหรือฝั่งอเมริกาแล้วนะครับในฝั่งเอเชียของเราเนี่ยก็มีคนดังออกมาแสดงบทบาทในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฝั่งเกาหลีนั่นเองนะครับอย่างมาร์คก็อตเซเว่นนั้นก็ประกาศว่าจะเป็นแนวร่วมกับ Black Lives Matter นะครับโดยบริจาคให้เงินกองทุน George Floyd Memorial Fund ถึง เจ็ดพัน เหรียญสหรัฐ และก็ Jay Park นะครับก็บริจาคเงินประมาณ หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐให้กับ Black Lives Matter เพื่อแสดงความจุดยืนในเรื่องของความเท่าเทียมกันด้วยนะครับทั้งหมดก็คือให้เห็นว่า ตอนนี้ทั่วโลกต่างรวมพลังกันนะครับ ให้เห็นว่าความสำคัญของสิทธิมนุษยชน แล้วก็ความเท่าเทียมกันบนโลกใบนี้จะต้องมีอยู่นะครับ แล้วก็ให้เห็นว่าปัญหานี้เนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมานานแล้ว ไม่ได้อยู่ในเฉพาะอเมริกานะครับ ไม่ว่าอยู่ในประเทศไหนๆก็ตามเนี่ยคนที่อยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมากๆ ก็ย่อมมีความแตกต่าง แต่ความแตกต่างนั้นก็จะต้องถูกนำไปปฏิบัติให้เท่าเทียมกันด้วยนะครับ อย่ามีสองมาตรฐานนะครับ ก็ถือว่าทางรายการของเรา Weekend เจอนี่ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงแล้วกันในการสนับสนุนเรื่องราวความเท่าเทียมกันของคนในสังคม ไม่ว่าจะเป็นสังคมไทยหรือสังคมโลกก็ตามนะครับทำให้ ในที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีความเท่าเทียมกันทุกคนในโลกก็จะได้สิทธิในการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาในการทำงานเนี่ยก็จะมีสิทธิที่เท่าเทียมกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะทำให้ประเทศเราเนี่ยก็พัฒนาก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วด้วยเช่นเดียวกันนะครับปฏิทินข่าวในวันนี้เนี่ยเราจะเริ่มกันที่กลุ่มคนที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่มีการร่วมลุกขึ้นมาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงพื้นที่รกร้างขนาด สาม ไร่ ให้กลายเป็นสวนผักคนเมืองนะครับเป็นพื้นที่สาธารณะแล้วก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตร เป็นแหล่งอาหาร สร้างรายได้ช่วยทำให้ชุมชนนั้นอยู่ได้อย่างยั่งยืนนะครับซึ่งตอนนี้ทางสวนผักใจกลางเมืองเชียงใหม่นี้ เขาบอกว่าจะต้องมีงบประมาณในการสร้างอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ ซึ่งก็ถือว่าจะเป็นการสร้างประโยชน์ระยะยาวให้กับชาวเชียงใหม่ในเรื่องของความมั่นคงทางด้านอาหาร แล้วก็เป็นการสร้างพื้นที่สีเขียวด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถที่จะร่วมบริจาคกันได้นะครับมาที่กิจกรรมดีๆ กิจกรรมหนึ่งนะครับของบริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชนหรือ บี อี เอ็ม นะครับก็ได้มีการเปิดตัวโครงการที่มีชื่อว่า Healthy Journey with บี อี เอ็ม นะครับแจกหน้ากากผ้า หนึ่ง ล้านชิ้น ให้กับผู้ที่ใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที นะครับเพื่อส่งเสริมการสวมใส่หน้ากากผ้าเมื่อมาใช้บริการในรถไฟฟ้านั่นเอง โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมาถึง เดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ โดยคุณสามารถที่จะรับหน้ากากผ้านี้ได้ที่สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินและสายสีม่วงจำนวนทั้งหมด ห้าสิบสาม สถานีเลยทีเดียวนะครับ สามารถติดตามรายละเอียดว่าเขาไปแจก ห้าสิบสาม สถานีนั้นมีสถานีไหนได้บ้างนะครับ ก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางประชาสัมพันธ์ของ บี เอ็ม นั่นเองนะครับ และพิเศษแน่นอนนะครับว่าใครที่เติมเงินบัตรโดยสารตั้งแต่ ห้าร้อย บาทขึ้นไปนะครับ ก็รับหน้ากากฟรี หนึ่ง ชิ้นที่ห้องออกบัตรโดยสารทุกสถานีตั้งแต่วันนี้จนกว่าของจะหมดนะครับ และนั่นก็คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากคุณกันในวันนี้นะครับ ในช่วงเวลาของ Weekend เจอนี่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็เชื่อว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากกว่าน้อย ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆคนนะครับที่ชมรายการอยู่ในตอนนี้นะครับ ยังไงก็ตามในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ย รู้สึกว่าจะมีเกมอยู่นะครับใน ช่องทางของบุรินทร์เจอนี่เพราะว่าเราเริ่มเล่นตั้งแต่ในวันสิ่งแวดล้อมโลกวันที่ ห้า แล้วก็จะไปถึงวันทะเลโลกวันที่ แปด มิถุนายนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจก็ลองเข้าไปนะครับที่ Facebook Fanpage ของบุรินทร์เจอนี่ได้นะครับ ยังมีเกมสนุกๆ แล้วก็มีของรางวัลที่น่าสนใจรอคุณอยู่นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับกับ Weekend เจอนี่ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ
ออกไปสู่โลกกว้างใหญ่มาเถอะมามาด้วยกัน เปิดโลกใบใหม่ที่มีเธอและมีฉัน โลกใบนี้จะมีอะไรรอให้เราได้เจอตรงนั้น ไปกับฉันนะเธอ